สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรรุ่นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ สิบ มานำเสนอให้ชม สอง ฉบับนะครับ เริ่มจากธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาท ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นพลาสติกพอลิเมอร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใสสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข ห้าสิบ อาราบิกนะครับเป็นการพิมพ์ตัวเลขแบบนูนนะครับ เมื่อใช้นิ้วมือลูบสัมผัสก็จะสะดุดมือนะครับ ต่อมานะครับเป็นธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบพอลิเมอร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องใสนะครับสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้าน ภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข หนึ่งร้อย อาราบิกนะครับเป็นการพิมพ์แบบตัวนูนนะครับ เมื่อใช้นิ้วมือลูบสัมผัสก็จะสะดุดมือนะครับ ธนบัตร ห้าสิบ บาทแบบโพลิเมอร์วันที่ออกใช้ธนบัตร ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองห้าหกแปด ขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับขยับธนบัตรไปมานะครับ สังเกตนะครับภายในช่องใสนะครับก็จะมีตัวเลข ห้าสิบ อาราบิกนะครับเป็นตัวเลขนูนนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นการพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์แบบพิเศษนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับ นะครับตรงกลางนะครับก็จะมีตัวเลข ห้าสิบ อาราบิกนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับก็เป็นตัวเลข ห้าสิบ อาราบิกนะครับ ด้านบนธนบัตรนะครับก็จะมีอักษรเบรลสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ นี่ครับเอียงธนบัตรไปมานะครับก็จะเห็นเป็น จุดสองจุดนะครับ ธนบัตร ห้าสิบ บาทแบบโพลิเมอร์สังเกตด้านข้างธนบัตรนะครับ ก็จะมีเส้นเฉียงนูนใสอยู่สี่เส้นนะครับ ทางขวาก็เหมือนกันนะครับก็จะมีเส้นเฉียงนูนใสสี่เส้นนะครับ ส่วนเส้นเฉียงสีฟ้าจะมีสิบเส้นนะครับ อันนี้ครับขยายขึ้นมานะครับ นี่ครับเส้นเฉียงนูนใสนะครับมีสี่เส้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับส่วนเส้นเฉียงสีฟ้านะครับมีสิบเส้นนะครับ นี่ครับ ทางขวาก็เหมือนกันนะครับเส้นเฉียงนูนใสนะครับมีสี่เส้นนะครับ อันนี้ใช้ดินสอดำฝนมานะครับ สังเกตนะครับส่วนที่เป็นสีดำๆนี้ครับมีสี่เส้นนะครับอันนี้เป็นเส้นเฉียงนูนใสนะครับ ใช้ดินสอดำนะครับฝนมานะครับก็จะเห็นชัดนะครับ พลิกไปด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ภาพตรงนี้นะครับเป็นภาพเรือสำเภานะครับ ส่วนภาพทางขวานะครับก็จะเป็น ภาพหอชัชวาลเวียงชัยนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑผ่านะครับด้านล่างนะครับตัวเลขห้าสิบอาราบิก มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขห้าสิบไทยนะครับ ก็เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ส่วนด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นโทษฐานของการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบโพลิเมอร์นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีช่องใสนะครับสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับเอียงธนบัตรไปมานะครับก็จะเห็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกอยู่ภายในช่องใสนะครับเป็นตัวนูนนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์แบบพิเศษนะครับ เมื่อเอียงธนบัตรไปมานะครับก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้เห็นเป็นสีม่วงนะครับ นะครับเอียงธนบัตรมานะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกสีแดงนะครับ ด้านบนนะครับเป็นอักษรเบรลนะครับ ก็เป็นการพิมพ์แบบตัวนูนนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับใช้นิ้วมือลูบสัมผัสนะครับ นี่ครับก็จะเห็นเป็นจุดสามจุดนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทยนะครับ ก็เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบโพลิเมอร์ วันที่ออกใช้ธนบัตรยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนพศสองห้าหกแปด มุมขวาด้านบนนะครับเป็นพระครุฑผ่านะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับก็จะมีการ เป็นช่องใสนะครับสามารถมองทะลุผ่านได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกนะครับก็เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ส่วน ภาพทางเบื้องขวานะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ภาพทางซ้ายตรงนี้นะครับก็เป็นภาพรถยนต์พระที่นั่งนะครับ ในครั้งที่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับเสด็จประพาสยุโรปนะครับ ส่วนภาพตรงนี้นะครับ ก็เป็นภาพรัชกาลที่หกนะครับกำลัง ฝึกกองเสือป่านะครับที่พระองค์ทรงสถาปนาขึ้นมานะครับ มุมซ้ายด้านบนธนบัตรนะครับพระครุฑพ่านะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับสังเกตตรงนี้นะครับจะมีช่องใสนะครับสามารถมองทะลุผ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับจะพลิกธนบัตรให้ชมนะครับพลิกมาเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับมีการ ทำเป็นช่องใสนะครับสามารถมองทะลุผ่านได้นะครับ นี่ครับพลิกมานะครับด้านหลังนะครับ วันนี้นะครับก็มีธนบัตรมานำเสนอให้ชมสองฉบับนะครับเป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาทแบบโพลิเมอร์และธนบัตรห้าสิบบาทแบบโพลิเมอร์นะครับ สังเกตนะครับด้านข้างธนบัตรนะครับ จะมีเส้นเฉียงนูนใสอยู่ หกเส้นนะครับ ส่วนเส้นเฉียงสีแดงนะครับมีสิบเส้นนะครับขยายขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับ ตรงที่เป็นสีดำนะครับคือเส้นเฉียงนูนใสนะครับจะมีหกเส้นนะครับ อันนี้ใช้ดินสอดำฝนมานะครับก็จะเห็นชัดนะครับ ด้านข้างธนบัตรทางขวานะครับก็เหมือนกันนะครับ เส้นเฉียงนูนใสนะครับจะมีหกเส้นนะครับ ส่วนเส้นเฉียงสีแดงนะครับจะมีสิบเส้นนะครับ นี่ครับ จะเห็นตรงนี้นะครับมีสองเส้นนะครับตรงกลางมีสองเส้นด้านล่างมีสองเส้นนะครับ รวมทั้งหมดนะครับหกเส้นนะครับเส้นเฉียงนวลใสนะครับมีหกเส้น เส้นเฉียงสีแดงมีสิบเส้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ